ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานพี่น้อง มาเบิ่งพี่น้องเนาะครับผมเนาะ ป้าวรรณโชว์ฝีมือบีบขนมเส้นสดพี่น้องมื้อนี้
แม่นค่ะ
นะครับผมเนาะเฮ็ดไว้เพื่องานบุญมื้อเช้าล่ะพี่น้องถือว่าเป็นบุญแล้วเนาะครับผมเนาะ
บุญจ้ะ
แม่นครับผม
บุญละเนาะ เขาเลี้ยงพระ
แม่นเลี้ยง
ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้โชคดีโชคดีตลอดไป
เลี้ยงพระอยู่บ้านเนาะครับผมเนาะ แม่น้อยเลี้ยงพระอยู่บ้านพี่น้อง
เพราะว่าถ้าเฮ็ดผู้เดียวได้เขาก็สินอน
<laughs>
ตัวก็
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวห้าสิบปีไม่ซอยก็บุ้งก็จะแกงสูงค่ะเลยผัดก็อร่อยนะเนี่ยผัดน้ำมันหอยอ่ะผักบุ้งแก้ว คนปลาทูลวกผักกระเดา
วันเฮ็ดมันจะเป็นหมู่หรือจ้า
คนปลาทูลวกผักกระเดาให้มันเป็นเสี้ยนฉันได้แล้วผ่านไปแล้วมันสุกหรือบอก
แป๊บเดียวมันก็สุกเส้นมันเล็ก
เหรอ
อืมมันลอยกับสุก
เฮ็ดไว้วางเว้นนี่โอ้แซ่บแฮงจนได้แข้งหม้อพี่น้องบอสโจมาเสี่ยนนท์มาบ่ได้กินเลยพี่น้องหมดก่อน
เส้นเบิด
เส้นเมิดบอก
เทิงเส้นหมดเทิงน้ำหมด
เส้นกระเบิดน้ำยากระเบิด
บ่
น้ำยามันเหลือหน่อย
ก็หลายเติบอยู่เด้อแหละเนาะ
บอสโจก็ได้มากินตำบักหุ่งตำด้องแด้ง
ๆหาน้ำแข็งมาใส่
แล้วก็บัก
ใส่หยังใส่น้ำมันนั่นบ่
แล้วก็บักแตงโมอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะ <laughs> แตงโมอีหล่าน้อยฝานคนเบิ่งนี่เทิงลุ้นเทิงเทิงเทิงยิ้มเทิงลุ้นย้านมีดบาดมืออีหล่า
แม่น
<laughs> คนเบิ่งนี่ลุ้นคักขนาดเนาะครับผมเนาะ
ต้องใส่แบบนี้นะ
บอกเลยเลย ใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็งเพื่อให้เส้นมันเหนียวไงถ้ามันร้อนนะเส้นมันจะไม่เหนียว
ค่ะ
โอ้คิดเบิ่งคิดคิดว่าคือว่าดิ
เขาคิดเอา คิดเอาในการ คิดเหมือนว่าเราทำ
คิดว่า
เราเหมือนลวกผักคือว่าดิ
เนี่ยแน่นอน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 แห้งแน่นอนแห้ง
เวลาเราน็อกน้ำแข็งแล้วมันจะ สวยมันจะสีมันจะสด
สวยมากเลยทำทำดีทำดี
ทำเป็นแล้วใช่ไหม
ทำเป็นละเรียกแบบใดก่อน
<laughs> บอกเป็นเรียกแบบนั้นอย่าปานนี้เรียกโอ้ยจะแนมเบิ่ง
หัวกันทั้งเมื่อย
แนมเบิ่งแล้วแนมเบิ่งอีกเนาะเอ๊ะเพิ่น
โอ้
ผู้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 บีบกันแนมเอ๊ะเพิ่นคือเฮ็ดจังซั่น
แย่เบิ่งนะ
แงกเบิ่งยามใดคือคือบ่มาเบิ่งหลายเฮาเฮ็ดแนว ต้องคือเฮ็ดแนวนั้น
เรียนกลับมาพี่นะบ่เรียนคือเก่านะ
เออ เพิ่นเลี้ยงขึ้นไปทางหน้า
หัวกันสิตายไปเออ
ก็คือเลี้ยงแนวนั้นวะ
โอ้ บีบเที่ยนึงได้สามจับอยู่ตัวนี้
อืมหลายอยู่
ได้หลายเติบอยู่ได้นี่ได้เต็มนี่ละนี่
สามจับสี่จับบ่ได้พี่น้อง
น้องวันเนาะได้เต็มนี่เนาะ
เหลือเส้นเหลือหลายอยู่
เหลือหลาย
แต่ว่าคันแม่นบ่พอก็อาจจะซื้อ
แม่น
เส้นตลาดมาใส่อีกเนาะครับผม
ใช่อาจจะซื้ออีหลีคันมาเห็น
<laughs> แม่นครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้คนต้องเยอะ
แต่ว่าก็คือว่าล่ะพี่น้องก็แซ่บสู้เส้นสดบ่ได้
แม่น
เส้นสดมัน
มันโสด
อิหยังมันสดมันก็แซ่บเบิดล่ะเนาะครับผมเนาะ
เส้นสดมันอีหยังมันโสด
แต่อั่นซอยจุ๊ก็ยังหาสดสดเนาะพี่น้อง
แม่นบ่สดก็ว่าบ่ส
<laughs>
ดอยู่หั่นก็อยากอยากมอมทั้งเขาส่ำใดเดี๋ยวนี้
ยู้เข้าอั่น
มันจังสด
ยู้เข้าหมดโตโลดคือว่าติ
แม่น
มันจังสด
ถ้าบ่ฆ่าเขาก็อยู่เขาเบิดโตติ
หักเขาออกหักเขาออกคือว่าติ ยู้เข้าหมดโตโลดคือว่าติ ส่ำตลกเขาเล่นล่ะเนาะครับผม
มันจังสด
มันจั่งสดแรง
นี่มึงสดบ่ว่าติ
อ้าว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 เซียนแฮงเซียนแฮง
โอ้ เก่งแล้วเนาะครับผมเนาะ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
อื มบ่เก่งจั่งใด
เฮ็ดจั่งใดจั่งค่อยได้เส้นเส้นอีหยังของใหญ่ๆได้เฮ็ดจั่งใดอะ
มัน
อันนั้นเฮ็ดตำแล้วก็
อันใดครับ
อ๋อ
เฮ็ดจืดจืด
เส้น
อ๋อ
จืด
ตัวใหญ่ๆ
อ๋อ ด้องแด้ง
ดองแดง
แม่นครับ
ไม่งองแง
ด้องแด้ง ด้องแด้ง
งองแงงงองแง
<laughs> ด้องแด้งก็ อ่า ก็ตำเนาะครับผมเนาะ บางคนก็มักตำใส่กุ้งสด ตำใส่ปูทะเล ตำใส่หอยแครงเนาะครับผม ด้องแด้ง
อ่า
ดองแดง
ตำใส่บักหอย
ก็คันแม่นผู้ใดมักขนมจีนนี่สิมักกินเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าคันแม่นผู้ใดบ่มักกินขนมเส้นก็สิบอกว่ามัน มันบ่คือ
<laughs>
<laughs> มันบ่คือจั่งเป็นเส้นเนาะครับผมเนาะ
อีอีหยังล่ะนี่อีหยังนี่
<laughs> แต่กี้แม่ผมขายกันพี่น้อง บัดยามแป้ง บัดยามเพิ่น อ่า ฮอดยามมื้อแลงเนาะแป้งเหลือเพิ่น เพิ่นสิตักใส่ช้อน
อืม
เพิ่นสิตักใส่ช้อนแล้วเพิ่นถิ้มใส่น้ำร้อนเนาะครับผมเนาะ คนก็มาขอกินพี่น้อง ผมว่ามันแซ่บหม้องใดมันเป็นส้มส้ม ผมกินปานใดก็บ่แซ่บจักเที่ยแต่ว่าคน
ตะกี้ตำเนาะตำเอาไปนึ่งเอาไปนึ่งแล้วมาตำจนอีหลีหลอเนาะจะได้ออกมาเป็นเส้น
กินดี ว่าแซ่บครับว่าซั้น แซ่บคัก ก็นั่นล่ะพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับคนมักบ่มักเนาะครับผมเนาะ
เจ้ามาแบบไหนบัดนี้
อั่น เฮ็ดใส่ช้อนแหม เพิ่นอั่นมักตักใส่ช้อนแล้วเพิ่นถิ้มลง
เออเอาหางช้อนตัก
แม่นครับ
กินลงกินลง
แล้วเอามากินมันก็ มันก็เป็นเด้งเด้งล่ะ แต่ว่ามันก็เป็นรสชาติขนมเส้นแม่นบ่ล่ะ ก็บ่เข้าใจว่ามันแซ่บหม้องใดแต่ว่าคนว่าแซ่บก็แซ่บแซ่บจักแซ่บหม้องใด
แซ่ บแซ่บแล้ว
เนาะครับผมเนาะ คนว่าบ่แซ่บก็สงสัยอยู่ล่ะพี่น้องว่ามันแซ่บหม้องใด ก็คือว่าล่ะพี่น้อง เพราะมักไผมักมัน
จับหนึ่งก็อิ่มจับใหญ่
จับเอง
จ้ะ
จับเองกินเอง นัวเอง
อร่อยเอง
น้ำยานัวเองชมตัวเองว่าอร่อย ที่แท้ก็ไม่อร่อย
<laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บทั้งเจ็บทั้งแสบแซ่บแบบนี้สวงนี่ล่ะ
แล้วพี่น้องบรรยากาศ เดิกๆเดิกๆ
บรรยากาศเตรียมงาน บุญ
บรรยากาศเด็กๆที่
บรรยากาศเป็นด้วยสิ
ที่บ่คือเด็ก
เจนาจีขจี
เด็กแต่ก็บ่คือเด็กแม่นบ่
บ่ได้เลิกพร้อมหมอลำพู้นบ่พี่น้อง
บ่เลิกก่อนอยู่แล้วล่ะ
แม่น
แม่นบ่น้อว่าซั้น <laughs>
กว่าไม่กินต่อแก่ น่าจะกลัวไปก่อนให้เขาแก่
นั่นเด้ขัวเต้าหน่อยนี่ก็ได้จ้ะ
เออ
ขั่วหยัง
ให้ขี้เตา
แมงตับเต่า
ขั่วแมงตับเต่า
เออใช่นี่ยังน้ำมันอยู่ดิ
เออน้ำมัน
น้ำมันทอดหมูบ่
เออ
มันทอดหมูสามชั้น
แล้วมันจะเตามากกว่าที่กว่า
อันนี้เอาตีนมันตีนมันเอาไว้ในกลาง
อืม
ตีนมันก็ดีอยู่ดอก
โอ้ ชำนาญแล้วเด้พี่น้อง
ทำงานเก่งมากแล้ว
ไม่ไม่ไม่สำนานอย่าเว้า
อือ เฮ็ดขายได้แล้วว่าซั้นเดะ เปิดร้านเลย
ได้เลย
เปิดแล้วก็ ขาย
เปิดแล้ว
ขายเจ้าหนึงแล้วก็ปิดแม่นบ่
เปิดแล้วก็ปิด คือจั่งกะ อิหยังกาแฟหอบฝัน
แม่น
ได้ขาย
เออใคร
<laughs> ได้ขายจักเที่ยไปปะนังกาแฟหอบฝัน
ขาย ขายอยู่ไสขาย
ขายอยู่จังไหน
ขายมื้อเดียวชั่วโมงเดียวเบิด
<laughs>
ขายดีพวกก็เลยเศร้า มันหัว จะว่าฉัน
แต่ตอนนี้ก็
คนก็รอว่าซั้นกาแฟหอบฝัน กาแฟหอบฝันเนาะครับผมเนาะ <laughs> อันนี้หยังเนี่ยขนมเส้นหอบฝัน ขนมเส้นสด
มีจีนเส้นสด
แต่ว่ามันมีทั้งแป้งหมักและแป้งบ่หมักเดะ
แม่น
แป้งหมักนี่มัน มัน มันสิส้มจักหน่อย แป้งบ่หมักนี่มันสิบ่ส้ม
แป้งสด
แม่นครับผม มันมีสองอย่าง
แต่ว่า แต่ว่าหมักแหน่จักหน่อยมันก็แซ่บ
แม่น แต่ว่าคนบัด แป้ง แป้งหมักนี่มันสิ มัน มันสิเหนียวนุ่มกว่า ว่าง่ายง่ายแป้งหมัก
แม่น ความเหนียวมันจะดีกว่า
แม่นครับผมความเหนียวมันดีกว่ากัน เหนียวนุ่ม พู้นเดะผู้เชี่ยวชาญเรื่องขนมเส้น
บ่เสี่ยวซ่านจั่งใดล่ะแม่พาขายจ้ะเนาะ
<laughs>
ใจคาถาไหนไม่เรื่องขนาด
บ่ มีอยู่ใต้ชั้นบ่แม่นอยู่ ใต้ชั้นหั้น บ่ายสามข้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้อบ่ายสองเฮ็ดได้ บ่แม่นของเล่นเด้อนี่เฮ็ดอีหลีเดะ เฮ็ดเล่นเล่นก็เป็นอีหลีเนาะ
เฮ็ดเล่นเล่นก็แล้วอีหลีคือว่า
แม่น ข้อยก็ฮู้แต่เพจอยู่ตัว ลองเล่นเป็นดีตัว
เอามือเลขออกบ่
โอ้โห
โอ้พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ครับผมเนาะ
นี่
พี่น้องบ่ต้องไปซื้อเด้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่นำผมแล้ว
อีหล่าจับให้แล้ว อีหล่าจับให้แล้วว่าติ
เว้าหยอกเด้อพี่น้องเด้อ เว้าม่วนๆกันเนาะครับผม
เราก็เห็น มาสร้างพวกมันนี่เด้อ
<laughs>
บ่ได้เว้าก็บ่ได้
ซ่าอยู่ได้บางที
บางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยเนาะเป็นว่า ไว้ไหนน้ำมันเนี่ย
น้ำมันใส่ถ้วยถ้วยมันจะมีถ้วยเอ่อ
ตรงไหนเอามา
อยู่ในไอ้นั่น
เดี๋ยวกระทะไปให้เขาล้าง ไปยกน้ำก่อน
ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางช่องเนาะครับผมเนาะ
บัดนี้บ่าวอีสานมาบีบเด้อข่อยเป็นคนถ่าย
คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> ถูกต้อง
มันสิเป็นเส้นบ่ล่ะ
เป็น
สวัสดีครับผ
โอ้ยเป็นลูกแม่ค้าเนาะ
ม